เข้ามาถึงสการบินไทยแล้วเมื่อกี้สัญญาณมันหายไปนะครับ
กลับมานะคะทุกคน
กลับมาแล้วนะครับ ไหนน้อผู้ชมเมื่อกี้ อยู่ไสน้อพี่น้องเอ้ย เข้ามาเว้ามาจากันเด้อ
ต้องร้องรำทำเพลงบ่
ต้องร้องรำทำเพลงบ่
อือฮึ
<chuckles>
ไม่ ตอนนี้น่าจะกำลัง
อืม
ติดดูโฆษณาอยู่ว่า
มันเพิ่มโซนโฆษณาได้เลยเหรอ
อืม
ใช่ สวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งคน <chuckles>
อืม
เอาร้องเพลงรอก่อนร้องเพลงรอ
ร้องเพลงรอเหรอ ร้องเพลงอะไรดี
เพลงนั้นดิเพลงเจ้านะ
เพลงไหน
กุหลาบทันได้จบอยู่
เอากุหลาบแดงบ่ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงขอมอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ ไป เราไปต่อกันเลย
ไปไปบ้าน
บ้านของ
น้องดาว
น้องดาวมงคล
ก็บ้านนี้ก็จะมีช้างประจำโครงการของเราก็คือสีดอวงเดือนนะคะ บ้านดาวมงคลก็จะมีสีดอวงเดือนที่เป็นช้างของโครงการโคชนาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ตรงนี้นะครับ เนี่ยดอกไม้เหลืองๆ ดอกทองอุไรนะครับ จะเป็นทางเข้าของบ้านพลายดาวมงคลนะครับ ตัวที่ยืนอยู่ข้างหน้านี่คือ นี่คือ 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 น่าจะเป็นแม่
ไม่ใช่
แม่แป้งนะครับแม่ของ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดาวมงคล
ดาวมงคลนะครับ
นู่นเป็นสีดอวงเดือน
อุ่นหนาว
ตรงนู้นสีดอวงเดือนนะครับ ส่วนน้องดาวอยู่ในคอกตรงนี้นะครับ น้องดาวอยู่นี่นะครับ ขอเสียง เอฟ ซี น้องดาวหน่อย
อุ่น ยายวอน ยายหยัง
ไหนยายวอนอยู่ไหน ผู้ใดนั่น
ลงไปลงไปเลย
ยายวัน
ป้อม ป้อม
ขับรถพา เอฟ ซี ดูช้าง
ไปยังนั่น
ลงไปเจ้า
เฉยๆ
เดี๋ยวสิลงอยู่ใจเย็นๆ
ขับรถพา เอฟ ซี ดูช้างไลฟ์สดช่องโครงการ
อ่าน
ฮะ แม่นเอาหยังเฮ็ดหูครับ
เอาใครมาบอก
แม่นเอาหยังเฮ็ดหู
คือถอดเจ้าเรื่องมา
ว่ายังไง
ดาวอ้วนนะครับ ดาว ดาวสวัสดี เอฟ ซี หน่อยอะดาวอะดาว ดาวร้ายเหรอ ทุกวันนี้ดาวโมโหร้ายเหรอ แม่วอนบอกว่าระวังนะดาวมันร้าย
เอฟ ซี อยากไปแบ่งเงี้ยดาวแม่
แมน
ดาวอย่าโยนดินใส่ เอฟ ซี นะลูก พ่อบนละเด้อเจ้าอย่าเด้อขีดินระวัง หนึ่งสอง หนึ่งสองปุ๊บ
คันแม่นโยนขี้ดินใส่พิธีก่อนนี่เด้อ
ที่ยี่สิบแปด
น้องดาวจ๋า สวัสดีหน่อยครับ เสกทรายไม่ได้ เดี๋ยวจะโดนพิธีกรนะครับ ดาวห้ามเล่นทรายนะ โอ้ย ฮ้อนบ่ดาว ร้อนไหม ดาวร้อนไหมลูก
ไล่ดาวได้แต่อย่ามาไล่พ่อกับแม่ดาวเด้อ
โอ้ พ่อกับแม่ดาวไปใส่
กำลังมีความสุข
ปะโถ
แต่ว่าปัดโทษก็ว่า
ปะโถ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 
โทษก็มา
หนูดาวเป็นลูกสาวกก
น้องดาวเป็นลูกสาวกก จบชั้นม หก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่
โอเคขอบคุณค่ะ
อันนี้น้องดาวนะครับ ให้ เอฟ ซี ชื่นชมน้องดาวแล้วเดี๋ยวเราจะ
นอน
ตรงนู้น คุณ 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 คุณ
เราวงเดือน
คุณสีดอวงเดือนเล่นทรายนะครับ น่าจะอากาศร้อน
อย่าออกไป อย่าออกไป
ใช่ใช่
โทรศัพท์มันจะร้อนอย่าออกแดดหลาย
โอ้ ไม่อยากนะป้อมเนาะ
ปะ
อันนี้สีดอป้อมนะครับ หรือว่าเราจะรู้จักกันในของพายป้อมนะครับ ป้อมทำไมไม่ไปเลี้ยงช้าง อ๋อ ช้างเห็น ช้างเห็นป้อมแล้วช้างร้อง ช้างไม่ได้พักผ่อนป้อมก็เลยออกมาบอก ไป เดี๋ยวเราจะไปบ้านต่อไปนะครับ บ๊ายบาย น้องดาว
ไปบ้านเลิศรักนะ
อ๋อ คือบ๊ายบายแบบนั้นลูก
มา
คือมาโยกก้นโยกดากใส่แบบนั้น
เอ๊ะ
อันนี้เพื่อนเขาบอกเขาสนใจนะ เพื่อนเขาบอกเขาสนใจ
ดาวเตะไป
เออเมื่อกี้เตะ เตะส่งท้าย
เตะส่งไป
เดี๋ยวเราจะไปบ้านต่อไปกันนะครับ
ไปบ้านไหนครับ
ไปบ้านไหนเอ่ย
อันนี้ข้างสระการบิน
อันนี้ตรงสระการบินไทยนะครับ ที่มีซุ้มดอกเห็ดนะครับ ก็จะมีช้างผูกนะครับ แวะหาน้องพลอยหรือยังคะ
เออยัง
ยังเลยค่ะ
ยังครับ
ยัง
ตรงนี้อยู่บริเวณสระการบินไทยนะครับ จะมีช้างผูกอยู่ขอบสระนะครับ ช้างเล่นน้ำอยู่ขอบสระตรงนู้นนะครับ จะมีตรงนี้พาย
จาก <laughs> จากไม่เคยรู้ชื่อ
อะไร ชัยยาไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
เอ่อพงพัฒน์ ใช่พงพัฒน์ไหม
อืมใช่ไหม ไม่ใช่แม่ปุ๊ก
แม่ปุ๊กเหรอ
แม่ปุ๊ก
น่าจะเป็นแม่ปุ๊ก
อันนี้เราจะไปไหนก่อนต่อ
จะไปดูน้องพลอย
จะไปดูน้องพลอย
จะไปหาน้องพลอย
ดูน้องพลอยทอง นะครับ
อ่ะอันนี้บ้านนี้ช้างชื่ออะไรบ้าง
บ้านนี้ช้างชื่อแม่เอื้อง
อืมตัวเล็ก
แม่ดอกเอื้องนะครับ แล้วก็มีอันนี้น้ำค้าง น้ำทิพย์
ๆอืม
นะครับ น้องน้ำค้าง น้องน้ำทิพย์ แล้วก็แม่ดอกเอื้อง แม่ไหม
อืมฉันมี
ไม่เหรอ
เดี๋ยวเครื่องมันดับ
<laughs> คือกลัวเครื่องดับนะคะ <laughs> อยากจะพาวน
เครื่องโทรศัพท์ร้อนนะครับ
กลัว กลัวมันดับ
อันนี้ เอ่อ ทางแม่ดอกเอื้องก็น้องน้ำค้างน้ำทิพย์เนี่ยก็ได้สนับสนุนจาก เอฟ ซี อู้ นะครับ
ถนนหนทางเท่ากับงามงามเนาะ
เอฟซีได้สร้างโรงช้างนะครับ ให้น้องได้อยู่ยืนลงตรงนี้ โรงช้างก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เลยผูกน้องไว้ที่ใต้ร่มไม้ก่อน ถนนก็ขรุขระนะครับ พี่น้อง ถนนขรุขระนะครับ ไปจอดบ้าน บ้านพี่เล็กก่อนก็ได้มั้ง
น้อง พลอยอ๋ออ๋ออ๋อเออเออบ้านพี่เล็ก
ตรงนั้นไอ้นั่นอยู่อยู่ชื่ออะไรนะ
ใคร
ไอ้ที่มันเลี้ยงพายบุญส่งอ่ะ
แซมสัน
เต้ย
เออ เต้ยอยู่อยู่ เมื่อกี้เห็นเต้ยแวบๆ
อ่า เอฟ ซี แซมสันขวัญเมืองนะคะ
F เอฟ ซี แซมสันขวัญเมือง
มาแล้ว
เอ่อ น้ำอ้อยนะครับ บุญส่งนะครับ
ทองคำ
ทองคำ ชื่อทองคำเหรอตัวเล็ก
ไม่ไม่
โบ
ตัวใหญ่เหรอ
บ้านอีกบ้านหนึ่งอีกบ้านหนึ่ง
อ๋อ
บ้านติดกัน
พายทองคำของพี่ปัน หนวดเหล็ก
ไปหาบัวบานด้วยแวะไปแล้วค่ะ
อืม
ไม่มีคนอยู่บ้านบัวบาน
นี่แวะตรงนี้แวะตรงนี้เฟิร์น
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมไม่เข้าทางข้างหน้าบ้าน
ข้างหน้า
เอาเข้าข้างหน้าบอก
มีคน
เออ
ไม่มีคน
อยู่อยู่
คนอยู่ไหมอะ
เดี๋ยวไปข้างหน้า
ฝั่งโน้นแฟนพี่ปันอยู่ หมูแบน
พาไปดูหมูแบน
หมูแบน หมูแบน หมูแบนน่าจะอยู่ไหมเนี่ย หมูแบนเนี่ย หมูแบนอ้วนๆน่าจะอยู่ไหมหมูแบน
รถอยู่อยู่บ้าน
รถอยู่อยู่แต่ไม่รู้ว่าน้องหมูแบนอยู่หรือเปล่า แต่เห็นประตูบ้านแง้มๆอยู่หน้าน้องหมูแบนน่าจะอยู่
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปประมาณสามนาทีสี่นาทีนะครับ
ห้านาที
ไปหาน้องจอยไหมคะ
น้องจอย
น้องจอยตัวไหนเนาะน้องจอย
น้องจอยอยู่คนละโครงการ
อ๋อ น้องจอยเป็นเป็นช้างของ
อบจ
ศูนย์คชศึกษานะครับ ไม่ได้เป็นช้างที่อยู่ในโครงการของเรานะครับ
คงไม่ได้ไปหา สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหม
พี่เล็กจ๋าหมูแบน
นี่ไงหมูแบนอยู่
ไหนหมูแบน นี่ใครต้องการเจอตัวหมูแบน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขากำลังทำอะไรคะ
สวัสดีครับ
เขากำลังขายผลไม้
เอฟซีอยากเจอหมูแบน
ไม่ได้อยากเจอช้าง
ไม่ได้อยากเจอช้างอยากเจอหมูแบน หมูแบนกำลังทำอะไร เล่นโทรศัพท์ครับ ดูอะไรอะครับ สบายเลย หมูแบนสบายเลย
ให้ดูช้าง
ตรงนี้ตอนนี้พี่
สวัสดีค่ะ
พี่ควานนะครับ สวัสดีค่ะ พี่ควานพี่เล็กนะครับ พี่ปันนะครับกำลังเตรียมอาหารให้กับน้องช้างนะครับ
ขายผลไม้เพื่อสมทบทุนสร้างโรงช้างเช่นกัน
กำลังเตรียมอาหารให้กับช้างก็จะมีแตงกวานะครับ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะมันแก้ว
แก้ว
มันแก้วนะครับ
ไปทางไหนข้างหลัง นู่นมีช้างช้างทางโน้น
อันนี้ช้าง เดี๋ยวไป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 ดูสักกันหน่อย นี่ก็เป็นอาหารช้างนะครับเป็นต้นสับปะรดมีหลายเชือก บ้านนี้จะมีหลายเชือกหน่อยนะครับ ก็ช้างงานะครับ มีคุณตาธงชัยนะครับ อายุน่าจะหกสิบกว่าๆแล้วนะครับหก
ไปแล้ว
นะครับ ก็จะมีมีบุญส่งนะครับ มีแซมสั้นอยู่ข้างหลังนู่นงายาวๆนะครับพายแซมสั้น แล้วก็มีน้องน้ำอ้อย น้องน้ำอ้อยตัวนี้ตัวที่อยู่ขอกนะครับ พังน้ำอ้อยแล้วก็มี
แล้วข้างหลังนู่นล่ะ
มีพายขวัญเมืองนะครับ ขวัญเมืองยืน ช้างงาที่ยืนหมุนงวงอยู่ข้างหลังนู่นขวัญเมืองนะครับ
อันนี้อ่ะชื่ออะไร
แม่น้อยครับ
อุ้ยหางงอกด้วยอ่ะ
ใช่แม่น้อยเป็นช้างที่หางหางเผือกหางเขาเรียกอะไรหางขาว หางธรรมชาติ
ไปพี่เล็กพาไปดู
<laughs> เดี๋ยว ควานพี่เล็กจะพาไปดูนะครับ
อุ้ย
พาไปดูช้างของพี่เล็กนะครับ ตัวเล็กชื่ออะไรนะ
ไม่รู้
ไม่ใช่ตัวเล็กนี่ เออ น้องธันวาลืมชื่อลืมชื่อ ลืมชื่อพายธันวาเล็ก อันนี้น้ำอ้อยนะครับ น้ำอ้อย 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 น้ำอ้อยอย่าเล่นกล้องนะลูก อันนี้น้องธันวานะครับ เป็นช้างของภายใต้การดูแลของพี่เล็ก สวัสดีครับธันวาสวัสดีครับ วาวาสวัสดีครับ
เออเออฟังเลยฟัง
กวักมือหน่อยเร็วโอ
มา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 
้
เออ
กวักมากวักมาสวัสดีครับบาบาสวัสดีครับ
ครับเลยเลย
เมื่อวานตอนไปไลฟ์สดบ้านบ้านใครนะ เขาบอกว่าให้ไปดูแซมสันให้ไปบ้านแซมสัน
ใช่คน
น้องอ้อมใช่คนที่ไปจับแมงคีนูนกับพวกขยายใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ พี่เล็กเป็นคนที่ไปจับแมงกินูนกับ
อ้อม
อ๋อ น้องอ้อมเหรอ
น้องอ้อมเออ
อ๋อ ใช่ ลืมไม่รู้ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปจับแมงกินูนกับน้องอ้อมนะครับ
แต่อ้อมไปกับพวกไข่ย้อยไง
อ๋ออันนี้ อันนี้ พายบุญส่งนะครับ บุญส่งตุ้ยนุ้ยบุญส่ง ว่าว่า
ธันวา
ว่าว่า
ตัวผู้จะมาวาวาจังใด
เอาก็ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าวาวา
ครับฉายาเขาว่าวาครับ
อ๋อวาวา
วาวา
มาเลย
นะครับ เมื่อวาน เอฟ ซี บอกว่าอยากเจอพายแซมสัน
มาครับมาอยู่นี่ครับเชิญท่านอยู่นี่
นะครับนี่ครับแซมสันนะครับ วันนี้
นี่ตรงสปานะครับที่อาบน้ำนะครับ
อ๋อ
โอ้โหตรงนี้พี่เล็กบอกว่าทำ
เหรอ
ทำ
มีสปาน้ำเหรอ
ใช่จุดสปาใหม่
เป็นอะไรเหรอพี่เล็ก
ก็ปล่อยเขาไปถูตัวนะครับ
อ๋อ
เหมือนกับว่า
นึกว่าจะมีน้ำพุออกมา
อ๋อน้ำพุคือน้ำสาย
มา <laughs> มีน้ำสายมาแล้วก็ให้ช้างไปยืนอยู่ตรงหลักตรงนี้นะครับ เพื่อจะให้เขาถูตัวนะครับ
แล้วก็พายแซมสัน
ครับคุณรอครับผม
ตรงนี้คือแซมสัน แซมสันสวัสดีครับสวัสดีคร
อื มั
บ นะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่บอกว่าอยากเห็นแซมสันนะครับ วันนี้พามาดูแล้วนะครับ กับควานพี่เล็กนะครับ
ไป
แล้วก็มีข้างๆนู่นขวัญเมือง นะครับ เดี๋ยวไปดูขวัญเมืองกันนะครับ เดี๋ยวต้องให้พี่เล็กนำไป นะครับ นี่ พายขวัญเมือง
ช่วงนี้มีใครตกมันยังคะพี่เล็ก
ไม่มีครับ
อ๋อ พี่เล็กบอกยังไม่มี
เราเลี้ยงดีครับแต่ไม่ตกมันครับ
ยังไม่มีตกมันเลย
ครับคนมาครับครับ
สวัสดีครับแซมสันสวัสดีครับโอ้ยแล้ว
ต่อ
แซมสันกับขวัญเมืองจะยืนลงข้างๆกันนะครับ
แต่ทำอย่างนี้จะดีนะครับ เพราะว่าเวลาตกมันก็แยกกันอยู่อย่างนี้ง่ายครับ
อ๋อ
ถ้ารวมรวมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อันตราย
ก็เป็นช้างงาใหญ่แล้วด้วยเนาะ
ใคร เวลาตกมันเราก็จะเอาไปเข้าไว้ทางฝั่งโน้นนะครับ
แต่เดินทางไหนได้ใช่ไหม
นี่เดินมาฝั่งนี้
เดินไปเลยครับ นี่ยกลูกพี่
น้ำอ้อย น้ำอ้อย
น้ำอ้อยก็จะขอกินครับ
ตัวเมียเหรอทำไมขนาดขนาดยาวจัง
น้ำอ้อยมีขนายเป็น
นี่หัก ไปสองครั้งแล้วนะครับ
เหรอ
ใช่ใช่
ครับ
บ้านนี้ขนาดตัวเมียยังมีขนาดเนาะ
ครับ
อันนี้
ตัวใหญ่ใส่ทุ่งครับ
คุณตาธงชัยนะครับ คุณตาธงชัยโอ้โหงา
อยากไปดูหางใกล้ๆอ่ะพี่เล็กเข้าไปดูได้เปล่า
งาจดกันแล้ว
ได้ครับ
คุณตาธงชัยนะครับ ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ประจำโขงช้างนี้นะครับ ซุ้มช้างซุ้มนี้ก็คุณตา
อายุเท่าไหร่แล้วพี่เล็ก
น่าจะเยอะแล้วนะครับแปดสิบแล้วคุณโมลงกรว่าแปดสิบแล้ว
อ๋อ
เยอะนะ
อันนี้พังแม่น้อยนะครับ
นะครับมา
อยากดูหาง
แม่น้อยเนี่ยมีลักษณะพิเศษคือตรงหางเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมดูหางนะครับ
อืม
หางจะเป็นหาง
หางงอก
หางงอก หางดอก หางขาวนะครับ
สวยจัง
นี่ความพิเศษของแม่น้อยนะครับ
ระวังนะนี่
ไม่เป็นไรหรอกครับ
กลัว
แม่น้อยก็
มีลักษณะอื่นที่ขาวอีกไหมคะพี่เล็ก
นี่ครับมีแต่นี้เป็นสีขาวไหมหนวดสีขาว
นี่
อ๋อ
ตรงตรงตรง
ไม่มีแล้วครับไม่มีอะไรกินครับเห็นไหมหนวดสีขาว
นี่หนวดตรงตรงตรง
เพดานปากขาวด้วย
อืม
ปากนะครับ หนวด เป็นช้างเพศเมียที่มีหนวดนะครับ
ขนก็ขาว ป่ะ
หนวดหนวดสายัน
<laughs> เป็นแม่ เป็นแม่ของน้องวาวานะครับ <coughs> เป็นแม่ของพาวา อยากเจอทองคำ ทองคำอยู่ไหนเนาะ
ทองคำตกมันอยู่ข้างในครับ
โอ้ ทองคำพี่เล็กบอกว่าพายทองคำตกมันอยู่ข้างในนะครับ
ก็ให้ดูได้ครับอยู่อยู่ฝั่งนี้ครับดูห่างๆได้ครับ
ไหน
อ่ะ น้องอ้อม น้องอ้อมพาไปดูธงชัย โอ้ ไม่ใช่ ไปดูอะไรนะ ทองคำนู่นอยู่ในป่าฝั่งนู้น
โอ้เปิดสบายเลยเนาะอยู่บนรถ
อืม
นู่นครับเห็นไหมในป่านะครับนู่นครับอยู่ไกลๆนู่นครับ
ไหน
นู่นค่ะ
นั่นแหละมองตรงสายตาไปครับ
อ๋อ นู่นไงนู่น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 
เราดูได้ครับแต่อยู่ไกลๆได้ครับ
โอ้ยมองไม่เห็นใส่นอ
นะครับ
พี่เล็กไม่อยากออกไปอ่ะมันโทรศัพท์มันร้อนมันจะดับ
แป๊บเดียวเองเราก็จะรีบอ่ะเดินเร็วนะครับเดินเร็ว
<laughs> ไปพี่เล็กจะพาเข้าป่าแล้วนะคะ
เอาปลาระเมาะไปดูช้างตกมันนะครับ
นี่พี่เล็กเป็นคนทางพี่เล็กก็พูดได้แหละ
อ่า
อ้อมก็กลัวแล้วนี่
นั่นครับใช่ไหมครับดูครับ
พอแล้วเท่านี้พอ
นั่นดูนี่ครับที่
บ๊ายบายทองคำ
อ่าที่ติดๆนี่คือตอนเขาแซงดินนะครับ
โหดู นิ่งนิ่ง
ไป
อ้อมไปดีกว่า
เห็นแล้วนะครับแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะฮะ
เห็นแล้วขอบคุณขอบคุณควานพี่เล็กมากนะคะเอ้ย <laughs> แอบดูช้างหน่อยเดี๋ยวรีบวิ่งก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวโทรศัพท์แบตหมดเดี๋ยวไปดูพลอยทองไม่ทัน
คือ
เรามาถึงบ้านน้องพลอยแล้วนะคะ เมื่อกี้โทรศัพท์แจ้งเตือนว่าแบตจะหมด คุณป้าหน่อยอยู่นู่นนะคะ ใช่ไหมเนาะเห็นเดินหลังบ๊ายบายสวัสดีค่ะ คุณแม่หน่อยแมนบอสวัสดีค่ะ พอดีพา เอฟ ซี มาดูก่อนแบตจะหมด มาดูน้องพลอย พลอยพลอยทองบักทันน้อย
นะคือได้อยู่ในพัดลมมวนเหรอยายมันแม่นคือข่อยบ่
สวัสดีพลอยทอง เอฟ ซี ค่ะมาบ้านพลอยแล้วนะคะ
อากาศลงล่าอี
ไปดูลูกชาย ฝากบอกตาลือให้ลงคลิปด้วยครับ ตาลือไม่อยู่อยู่กับแม่หน่อย สวัสดีค่ะน้องคุณแม่หน่อยค่ะ เอฟ ซี ฝากบอกว่าฝากบอกตาลือให้ลงคลิปน้องด้วยนะคะ
ลงคลิปจะได้เพิ่นบ่ได้ลง
ของน้ำอยู่เด้อ
จะถ่ายแต่วิดีโอธรรมดาบ่ได้ถ่ายคลิป
วันนี้พาออกมาข้างนอกเลยไม่ได้เห็นปีนคอกนะคะ
ย้ายหลัก
อ๋อย้ายหลัก
บ่ให้ไปอยู่แต่หม้องเก่าเก่า
ปรับเปลี่ยนพื้นที่บ้างเนาะคุณแม่
อืม
<laughs> คิดถึงนะพลอย หลังหลังโควิดมาเยี่ยมน้องพลอยกันได้นะคะ วันนี้คุณแม่หน่อยทาขมิ้นซะเหลืองเลยนะคะ <laughs> มันมันมันร้อนก็เลยทาขมิ้น
มันร้อน คันหน้ายังยังยังคือใส่วิธีผมกลับมาผมก็พูด
<laughs> ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ ถ้าเกิดเวลาร้อนเป็นผื่นเขาก็ทาขมิ้น
ใช่
นั่นแล้วมันเป็นยิบยิบยับยับ
เนาะ ใช่ใช่
คิดถึงนะลูกพลอย
ก็เลยว่ามีขีดเนาะเอามาโปะหน้า
เดี๋ยววันนี้อ้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าอากาศค่อนข้างร้อนและโทรศัพท์ก็ พลอยบอกพี่อ้อมเอากล้วยมา ไม่มีกล้วยมีแต่หัวสับปะรดกับผลไม้นะคะ เดี๋ยววันนี้อ้อมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูในอ่าไลฟ์แห้ง เอ้ยแห้งของเรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโทรศัพท์มันดับนะคะ แล้วก็อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะ ขอลาไปที่ ขอลาเพียงเท่านี้จบกันที่น้องพลอยทอง บ๊ายบายนะคะ พลอยทองบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย บายเร็ว สวัสดีค่ะ
อืม